ไวรัลเข้าใจผิดด่านช่องจอมยังเปิดปกตินักท่องเที่ยวแนะใช้สนามบินข้ามแดนจากคลิปไวรัลของสื่อกัมพูชาที่ระบุว่านักท่องเที่ยวชาวอังกฤษและภรรยาชาวไทยไม่สามารถเดินทางผ่านด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ได้ ทำให้เกิดความสับสนในโลกออนไลน์นั้นล่าสุดนายอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ชี้แจงว่าด่านช่องจอมฝั่งไทยประตูสีฟ้านะครับในรูปยังเปิดใช้งานตามปกติแต่ฝั่งกัมพูชาเนี่ยมีการเปิดปิดเป็นช่วงเวลาตามมาตรการควบคุมความปลอดภัยที่เริ่มใช้ตั้งแต่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมามาตรการฝั่งไทยประกาศไว้ชัดเจนเลยนะครับ หนึ่ง งดใช้ยานพาหนะทุกชนิดผ่านเข้าออก สอง งดการเดินทางของนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ สาม แต่ยังเปิดช่องทางเพื่อภารกิจด้านมนุษยธรรมขณะที่กัมพูชาโดยคำสั่งของท่านนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตประกาศชัดเลยครับว่าปิดทุกด่านทุกแห่งที่ติดกับไทยจนกว่าฝั่งไทยจะยกเลิกมาตรการควบคุมการผ่านแดนดังนั้นสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ต้องการข้ามแดนในช่วงนี้แนะนำให้ใช้สนามบินเป็นหลักนะครับเพื่อความสะดวกและความปลอดภัยของตัวท่านครับ ส่งกำลังใจให้กับ ข้าราชการทหารที่ทำหน้าที่อยู่ชายแดนได้ที่ช่องคอมเมนต์ครับอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจเอาไว้นะครับคุณจะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญกับอับดุลนักเล่าข่าวลุงจะเล่าให้ฟังครับ